The Legend of Futian ตอนที่ 2457 ชั่วโมงที่มืดมนที่สุด 2-3 วันต่อมาที่ไหนสักแห่งที่อยู่สูงเหนือสวรรค์หกปรารถนาผู้ฝึกตนจำนวนนับไม่ถ้วนได้รวมตัวกัน ความสนใจของพวกเขาได้รับการแก้ไขในสนามข้างหน้า อักขระสีทองเปล่งประกายเหนือภาไร้ขอบเขตราวกับว่ามันเป็นโลกของอักขระโลกนี้ครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ผ่านหลายเมืองภายในสวรรค์หกปรารถนามันค่อนข้างเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาด เหรินหวงส่วนใหญ่ในสวรรค์หกปรารถนาได้รับความสนใจจากสถานที่แห่งนี้และปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่โดยรอบของโลกแคว้นนี้ใจของพวกเขากระวนกระวายใจอย่างมากเมื่อมองเห็นภาพตรงหน้า ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ฝึกตนระดับไหนเมื่อพวกเขารู้สึกถึงออร่านั้นพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงหัวใจที่สั่นเทาแม้ว่าทุกคนจะมองจากภายนอกแต่ก็ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปรัศมีภายในนั้นช่างน่ากลัวเหลือเกินราวกับอากาศกำลังจะสูญพันธุ์ แต่ละอักขระดูเหมือนจะมีพลังที่สามารถทำลายเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ทำให้ดินแดนอันกว้างใหญ่นั้นกลายเป็นพื้นที่แห่งการทำลายล้างเส้นทางอย่างแท้จริงไม่มีเส้นทางที่ยิ่งใหญ่อื่นใดที่สามารถดำรงอยู่ในพื้นที่นี้ได้ยกเว้นพลังแห่งการทำลายล้างที่เกิดจากอักขระที่ไร้ขอบเขตเหล่านั้นมันเป็นสุญญากาศสำหรับโลก นั่นน่ากลัวเกินไปความตายเท่านั้นที่รอคอยทุกคนที่เดินเข้าไปข้างในเหรินหวงระดับแนวหน้าบางคนพึมพำด้วยท่าทางเคร่งขรึมและใจที่ไม่สบายใจอย่างยิ่งพวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าภาพแปลกๆแบบนี้กำลังเกิดขึ้นในสวรรค์หกปรารถนา และสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ได้แพร่กระจายผ่านการนินทาในตอนแรกอย่างไรก็ตามขณะที่พายุยังคงดำเนินต่อไปและกว้างขึ้นข่าวก็กระจายไปทั่วสวรรค์หกปรารถนาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อเพื่อให้ผู้ฝึกตนทุกคนรู้จักในสวรรค์หกปรารถนาทั้งหมด เขตแดนที่น่าสะพรึงกลัวของการทำลายเส้นทางนี้เกิดขึ้นจากการระเบิดของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ร่างกายของร่างระดับเทพได้ระเบิดออกเผยให้เห็นโลกภายในของมันสู่ภายนอกสร้างโลกแห่งการทำลายล้างที่สำรวจพื้นที่อันไร้ขอบเขตเพื่อสร้างอาณาเขตแห่งการทำลายเส้นทางนี้ มีใครเห็นการต่อสู้ครั้งนั้นบ้างมีคนถาม เจ้าคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคนข้างๆตอบกลับมาด้วยพลังทำลายล้างเช่นนี้พยานคนใดจะต้องตายจากพลังทำลายล้างที่ประทุออกมาไม่มีใครเห็นมันสามารถมีชีวิตอยู่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวได้ จริงนะคนที่ถามคำถามนั้นรู้สึกงี่เง่าเล็กน้อยแต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันน่าสมเพชเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่มีพยานที่มีชีวิตเหรินหวงคนเดียวได้ทำลายวัดเซินชานทั้งหมด ไม่นานมานี้วัดเซินชานกำลังค้นหาร่องรอยของเย่ฟู่เทียนในสวรรค์หกปรารถนาใครจะคิดว่ามันจะทำให้เกิดผลที่เลวร้ายและจบลงเช่นนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นสวรรค์หกความปรารถนาหรือวัดเซินชานทั้งคู่ต่างก็วางแผนที่จะรับร่างศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความครอบครองของเย่ฟู่เทียนอีกคนกระซิบ ก็แค่ไม่มีใครคาดคิดว่าเย่ฟู่เทียนจะทำให้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ระเบิดได้แสงแห่งการทำลายล้างนั้นส่องสว่างครึ่งหนึ่งของสวรรค์หกปรารถนาซึ่งน่ากลัวอย่างสุดจะพรรณนาคราวนี้วัดเซินชานประสบความสูญเสียอย่างหนักมันเป็นหายนะจริงๆทุกคนต่างพูดถึงเรื่องนี้ด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนไม่มีใครสามารถคิดได้ว่าเหรินหวงที่มีข่าวลือว่ามาจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะทำให้สวรรค์หกปรารถนาไม่พอใจเช่นนี้พระราชวังสวรรค์หกความปรารถนาถูกทำลายและเหรินหวงได้สังหาร2 ใน 4จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และบาดเจ็บอีก2คนเมื่อวัดเซินชานมาจับกุมเขาแม้แต่นักบุญเซินชานก็มาถึงด้วยตนเอง แต่ในท้ายที่สุด ว่ากันว่าผู้ฝึกตนเกือบทั้งหมดจากวัดเซินชานถูกกำจัดออกไปผู้ฝึกตนใดๆที่ต่ำกว่าระดับของนักบุญเซินชานถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์แม้แต่รองจักรพรรดิเองก็เสียชีวิตภายใต้การโจมตีของการทำลายล้างทั้งหมดผู้บาดเจ็บระดับจักรพรรดิอีกคนในหายนะครั้งนั้น มีเพียงนักบุญเซินชานเท่านั้นที่สามารถเดินออกจากที่นั่นได้ไม่มีใครรู้ว่านักบุญเซินชานเคยประสบกับพายุแห่งการทำลายล้างครั้งนั้นอย่างไรแต่พวกเขาได้ยินว่าเมื่อพยานบางคนเห็นนักบุญเซินชานโผล่ออกมาจากโลกแห่งการทำลายล้างนั้นเขาถูกปกคลุมไปด้วยเลือดแทบมีชีวิตนักบุญผู้ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่คนนั้นเกือบจะพินาศในหายนะครั้งนี้ เขาโชคดีที่ได้ออกไปใช้ชีวิต อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีคนสามารถเอาชีวิตรอดจากพายุนี้ได้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงแม้แต่การดำรงอยู่เช่นนักบุญเซินชานก็ถูกปกคลุมไปด้วยเลือดและใกล้ตายว่ากันว่าเมื่อเขาโผล่ออกมาในที่สุดเขามีปัญหาอย่างมากในการลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าใครจะจินตนาการถึงความรุนแรงของอาการบาดเจ็บได้ ในปัจจุบันมีข่าวลือมากมายแพร่กระจายไปทั่วสวรรค์หกปรารถนาบางคนกล่าวว่าร่างกายของนักบุญเซินชานเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากเส้นทางใหญ่บางคนยังกล่าวอีกว่าหลักฐานเส้นทางใหญ่ของนักบุญเซินชานถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความจริงก็คือว่านักบุญเซินชานแพ้การต่อสู้อย่างน่าอนาถและอาจใช้เวลานานกว่าเขาจะฟื้นตัวคงไม่มีทางที่เขาจะกลับสู่สภาพเดิมในเวลาอันสั้น ข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นในสวรรค์หกปรารถนายังแพร่กระจายไปยังสวรรค์อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวที่ว่าวัดเซินชานเกือบจะถูกทำลายนี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์สำคัญในสวรรค์หกปรารถนาแต่ยังเป็นที่สนใจอย่างมากต่อโลกตะวันตกทั้งหมด หลายวันต่อมาภูเขาศักดิ์ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดเซินชานถูกล้อมรอบด้วยแสงสีทองศักดิ์สิทธิ์เปล่งรัศมีด้วยแสงแห่งพระพุทธเจ้าประดุจสถานที่บำเพ็ญพระพุทธองค์ วัดเซินชานเป็นสถานที่ที่นักบุญเซินชานฝึกฝน ปัจจุบันวัดเซินชานอยู่ในสภาพที่วุ่นวายนักบุญเซินชานได้พาผู้ฝึกตนที่มีอำนาจมากมายจากวัดเซินชานไปกับเขาในภารกิจของเขาและรองจักรพรรดิของพวกเขาก็ออกไปจับเย่ฟู่เทียนตอนนี้ ในขณะนี้รัศมีที่น่ากลัวอย่างยิ่งได้มาจากความว่างเปล่าปกคลุมไปทั่วทั้งวัดเซินชานเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องลงมากลุ่มผู้ฝึกตนก็ลงมานี่เป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจจากโลกตะวันตกชายผู้เป็นหัวหน้ารายล้อมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์บังคับให้ผู้ฝึกตนทั้งหมดจากวัดเซินชานกราบไหว้เขาเพื่อบูชา เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ฝึกตนเหล่านั้นได้แผ่ซ่านไปทั่วและห้อมล้อมวัดเซินชานมันทำให้ผู้ฝึกตนจากวัดเซินชานเป็นปฏิปักษ์กันนี่เป็นความผิดที่คิดไม่ถึงอย่างยิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างไรก็ตามแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งแต่พวกเขาไม่กล้าแสดงออกและไม่กล้าแสดงความไม่พอใจพวกเขายังไม่ทราบว่าจักรพรรดิของพวกเขานักบุญเซินชานตายหรือมีชีวิตอยู่ถ้านักบุญเซินชานต้องพบกับจุดจบที่โชคร้ายพวกเขาก็คงไม่มีทางดีขึ้นเช่นกัน นักบุญยังไม่กลับมาอีกเหรอผู้ฝึกตนถามเสียงของเขาดังก้องเส้นแสงไปทั่วทั้งวิหาร ยังไม่มีคนข้างล่างตอบอย่างสุภาพ ชายคนนั้นพยักหน้าและพูดต่อข้าได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นที่สวรรค์หกปรารถนาแล้วนักบุญอาจจะกำลังพักฟื้นอยู่ในขณะนี้สำหรับวัดเซินชานเพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงจากบุคคลภายนอกข้าจะอยู่ที่นี่ชั่วคราวและรอให้นักบุญกลับมา นี่ทุกคนที่ได้ยินก็พูดไม่ออกแต่สิ่งที่ชายคนนั้นพูดนั้นเป็นความจริงหากนักบุญได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่กลับไปที่วัดเซินชานในขณะนี้ท้ายที่สุดในช่วงเวลาหลายปีที่เขาต้องฝึกฝนจนถึงระดับนี้เขาได้สะสมศัตรูมากมาย ดังนั้นจึงไม่มีใครบอกได้ว่าศัตรูกำลังรออยู่กี่คน ปกติไม่มีใครกล้าทำอะไรเกินขอบเขตแบบนี้แต่ถ้าพวกเขารู้ว่านักบุญได้รับบาดเจ็บสาหัสพวกเขาจะให้ความคิดบางอย่างแก่พวกเขา ดังนั้นนักบุญอาจไม่สามารถกลับมาได้ในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของคนเหล่านี้ที่นี่ไม่ได้เกิดจากการเห็นแก่ประโยชน์ผู้อื่นแต่เป็นความปรารถนาของพวกเขาที่จะครอบครองวัดเซินชานถ้าสักวันหนึ่งนักบุญเซินชานจะกลับมาอย่างปลอดภัยในสักวันหนึ่งพวกเขาอาจกล่าวได้ว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อปกป้องวิหารแต่ถ้าไม่ใช่หลักก็ ทั้งที่รู้ความจริงก็ไม่มีใครกล้าหักล้างชายผู้นี้ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้เพียงยอมรับมัน แน่นอนทุกคนพยักหน้าแต่รู้สึกอับอายอย่างมากภายในแต่พวกเขาจะทำอะไรได้อีก นี่จะต้องเป็นความอัปยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่วัดเซินชานเคยเจอมาในพันปีนี้เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดสำหรับวัดเซินชานอย่างแท้จริง ทั้งหมดเป็นเพราะชายหนุ่มบางคน The Legend of Futian ตอนที่ 2458 การบรรจบกัน ที่สวรรค์หกปรารถนาบนยอดเขาธรรมดาเป็นวัดโบราณ ในขณะนี้ชายสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งกำลังเดินขึ้นบันไดด้านนอกวิหารโบราณด้วยฝีเท้าอันหนักหน่วงและดูเหมือนเขาจะเหนื่อยเล็กน้อยต้นไม้โบราณทั้งสองข้างของบันไดแกว่งไปมาอย่างแผ่วเบาปกคลุมขั้นบันไดที่เต็มไปด้วยใบไม้ร่างนั้นที่ปีนขึ้นไปดูโดดเดี่ยวเล็กน้อย ขณะที่เขาปีนขึ้นไปเขาก็มาถึงชั้นบนสุดของบันไดที่พระภิกษุกำลังกวาดใบไม้อยู่เมื่อเห็นคนเดินขึ้นบันไดเขาก็หยุดสิ่งที่เขาทำและพูดกับชายคนนั้นขณะมองมาที่เขาว่าท่านขอรับวัดนี้ไม่รับบริจาคหรือผู้มาเยี่ยม ชายคนนั้นพยักหน้าเบาๆขณะที่เขาประสานมือไว้ข้างหน้าเขาและพูดกับพระภิกษุว่าข้าผ่านไปที่นี่เพราะบังเอิญคนเดียวหรือนี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตข้าขออยู่ในวัดนี้สักครู่ได้ไหม พระวางไม้กวาดและประสานมือเป็นการตอบแทนในขณะที่ก้มลงกราบผู้มาเยี่ยมแล้วตอบว่าวัดของเรามีระเบียบว่าไม่รับบริจาคเป็นธรรมดาที่เราไม่สามารถรับแขกได้เช่นกันหวังว่าเจ้าคงจะเข้าใจนะ ข้าไม่ใช่ผู้แสวงบุญหรือผู้มาเยือนท่านอาจารย์จะต้องสามารถเห็นได้ว่าข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องการที่พักสักระยะหนึ่งข้ามาอยู่ที่นี่เพราะพระพุทธองค์ทรงแนะนำข้าขอกล้าที่จะถามว่าอาจารย์สามารถยกเว้นและอนุญาตให้ข้าไปลี้ภัยที่วัดชั่วขณะหนึ่งได้หรือไม่ผู้มาเยือนยังคงพูดต่อไปเสียงของเขาฟังดูน่าสมเพชเล็กน้อย ใครจะจินตนาการได้ว่านักบุญเซินชานซึ่งมีชื่อดังไปทั่วโลกตะวันตกจะขอทานเช่นนี้เพียงเพื่อหาที่สำหรับฝึกฝนและพักฟื้นอย่างเงียบๆชั่วขณะหนึ่ง ท่านได้โปรดออกไปเถอะพระภิกษุผู้กำลังกวาดยังไม่วางใจเขายังคงพยายามกำจัดเขา นักบุญเซินชานเงยหน้าขึ้นมองพระภิกษุสายตาที่น่าเชื่อถือปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาแค่การจ้องมองเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พระสั่นสะท้านมันเป็นนิสัยโดยกำเนิดที่ยากจะปกปิดถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ตาม แต่มันก็เพียงครู่เดียวเท่านั้นความสง่างามทั้งหมดในดวงตาของเขาหายไปในครู่ต่อมาขณะที่นักบุญเซินชานหันกลับมาอย่างเงียบๆและเดินลงบันไดโดยยังคงดูโดดเดี่ยวอยู่บ้าง เขาเดินช้ามากราวกับว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น มีคนเดินออกจากวัดมองไปที่นักบุญเซินชานขณะที่เขากำลังจะจากไปและถามว่านั่นใคร ข้าไม่รู้พระภิกษุสงสัยหัวดูเหมือนคนที่ไม่มีที่ไปบางทีเขาอาจต้องการเข้าไปภายในพระวิหาร คนที่ออกมาพยักหน้ามีคนจำนวนมากเช่นนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพทุกครั้ง ดีมากพระภิกษุผู้นั้นพยักหน้าเขายังคงจำแววตาของนักบุญเซินชานได้ตั้งแต่เมื่อก่อนมันเป็นรูปลักษณ์ที่ซับซ้อนมากและยากที่จะถอดรหัสอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนพิการที่ไม่มีรัศมีของการฝึกฝน ดังนั้นทำไมเขาถึงทำให้เขารู้สึกแตกต่างออกไป นักบุญเซินชานได้ยินการสนทนาระหว่างชายสองคนและอารมณ์ของเขาก็ปั่นป่วนอย่างมากเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเขาจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขาให้ใครรู้ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่แห่งวัดเซินชานแต่เขาก็มีส่วนแบ่งของศัตรูตลอดหลายปีที่ผ่านมานอกจากนี้ผู้ฝึกตนหลายคนของเขาถูกเย่ฟู่เทียนฆ่าตายในวันนั้นเมื่อเขาทำให้พลังทำลายล้างนั้นประทุขึ้นหากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยและถูกตรวจพบโดยคนที่มีเจตนาร้ายเขาจะต้องตายอย่างอนาถมาก ตอนนี้เขาเกือบพิการเกือบครึ่งแล้วเขาต้องหาที่สงบเพื่อพักฟื้นและพักฟื้นสักระยะหนึ่งเขาเชื่อว่าในที่สุดด้วยความแข็งแกร่งของเขาที่ได้มาจากพระพุทธศาสนาเขาจะสามารถลุกขึ้นยืนฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและกลับสู่สถานะเดิมที่มีอำนาจ ในช่วงเวลาเช่นนี้เขาสาบานว่าจะทำให้เย่ฟู่เทียนเศร้าหมองในวันหนึ่งที่ชายหนุ่มจะปรารถนาให้ตายแถมยังเป็นภริยาของเขาอีกด้วย เขาเซินชานไม่เคยได้รับความอับอายขายหน้าเช่นวันนี้ หลายวันต่อมาแห่งโลกตะวันตก ในความว่างเปล่าร่างที่เหมือนเทพธิดาได้เดินทางผ่านอากาศใบหน้าของเธองดงามและน่าทึ่งเธอเป็นคนต่างโลกแต่ในขณะนี้เธอกำลังอุ้มคนไว้ระหว่างแขนของเธอชายผู้นี้นุ่งห่มขาวผมขาวหมดสติอย่างไรก็ตามยังคงเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาของเขา สองคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหวาเจียวี่และเย่ฟู่เทียน ในวันนั้นเย่ฟู่เทียนทำให้ร่างศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเซินเจียทำลายตัวเองพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นได้พัดผ่านสวรรค์หกปรารถนาร่างศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นโลกแห่งการทำลายล้างซึ่งนั่งอยู่เหนือสวรรค์หกปรารถนาทำลายและสังหารผู้ฝึกตนจากวัดเซินชาน อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนก็จ่ายราคาหนักเป็นการแลกเปลี่ยนแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเขาจึงวางแผนสำหรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดเขาได้พูดคุยกับหวาเจียวี่และทั้งสองตกลงว่าพวกเขายินดีที่จะเผชิญกับผลที่ตามมาทั้งหมด เนื่องจากพวกเขาถูกบังคับให้เข้าสู่สถานการณ์ที่สิ้นหวังนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำได้เพื่อตอบโต้พวกเขารู้ว่าเมื่อถูกพรากไปชะตากรรมของพวกเขาจะไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของตนเองอีกต่อไปแต่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้อื่น หลังจากที่จิตวิญญาณของเย่ฟู่เทียนกระตุ้นร่างกายศักดิ์สิทธิ์ให้ระเบิดเขาใช้ร่องรอยของพลังสุดท้ายในจิตวิญญาณเพื่อนำหวาเจียวี่ออกจากดินแดนแห่งการทำลายล้างนั้นและหลบหนีจากมุมโลกนั้นหลังจากนั้นจิตวิญญาณของเขากลับคืนสู่ร่างของเขาและหลับไหลไป ในโลกของการทำลายเส้นทางนั้นหวาเจียวี่ก็เกือบจะหายไปเช่นกัน คราวนี้พวกเขาสองคนโชคดีที่ได้ออกไปใช้ชีวิต หวาเจียวี่ไม่ได้แสดงสีหน้าของเธอเธอมุ่งแต่มุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นข้างหน้าเธอกลุ่มผู้ฝึกตนกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาพวกเขาขี่นกปัทภีปีกสีทองและบินเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อโมหยุนจือนกปัทภีปีกทองเชื่อมต่อกับเย่ฟู่เทียนทางจิตและรู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเย่ฟู่เทียนซึ่งเป็นวิธีที่เขาสามารถหาพวกเขาได้ เมื่อเห็นการมาถึงของพวกเขาหวาเจียวี่ก็หยุดทันทีชายเถี่ยตาบอดเฉินยี่และคนอื่นๆก้าวไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบอาการของเย่ฟู่เทียน อาจารย์ หลิงน้อยและการแสดงออกของคนอื่นๆมีความกังวลเล็กน้อยอาการของเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะร้ายแรงกว่าที่พวกเขาคาดไว้ผ่านไปหลายวันแล้วและเขายังอยู่ในอาการโคม่า หาที่พักกันก่อนหวาเจียวี่กล่าว ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยขณะที่พวกเขาก้าวขึ้นไปบนหลังของนกปัทภีปีกทองนกศักดิ์สิทธิ์สยายปีกและเริ่มเดินทางผ่านความว่างเปล่า วัดเซินชานไม่มีเหตุผลที่จะกลั่นแกล้งและรังแกพวกเราแบบนี้ฝางชุนมองไปที่เย่ฟู่เทียนและพูดอย่างเย็นชาว่าเราจะต้องทำลายล้างวัดเซินชานให้ดี หวาเจียวี่เฝ้าดูพวกเขาในความเงียบดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ราวกับว่าเธอได้ยินความคิดของหวาเจียวี่ฮั่วชิงชิงกล่าวต่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในสวรรค์หกปรารถนาก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างมาก มันอาจจะแพร่กระจายไปทั่วโลกตะวันตกทั้งหมดแล้วเรายังได้ยินการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนั้น หวาเจียวี่พยักหน้าเบาๆแล้วถามว่าแล้วเซินชานล่ะ มีความเย็นอยู่ในเสียงของเธอถ้าไม่ใช่สำหรับนักบุญเซินชานที่ยังคงกดดันโดยไม่ให้ทางออกแก่พวกเขาเย่ฟู่เทียนจะไม่ต้องทำตามขั้นตอนที่รุนแรงและจบลงเช่นนี้ ข้าไม่รู้ฮั่วชิงชิงกล่าวเราได้ยินมาว่าเกือบทุกคนจากวัดเซินชานถูกกำจัดไปแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่านักบุญเซินชานเองเสียชีวิตจริงหรือไม่รายงานบางฉบับระบุว่านักบุญเซินชานอาจยังไม่พินาศแต่เขาไม่ได้กลับไปที่วัดเซินชานเช่นกันเขาหายตัวไปชั่วคราวเป็นไปได้ว่าแม้ว่าเขาจะไม่ล้มแต่เขาอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสหวาเจียวี่พยักหน้าภายใต้การโจมตีที่ทำลายล้างนั้นแม้ว่านักบุญเซินชานจะไม่ตายจากมัน เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสมากจนอาจต้องใช้ชีวิตถึง8ใน9ชีวิตของเขาสภาพของเขาไม่สามารถดีไปกว่าของเย่ฟู่เทียนได้มากนัก อย่างไรก็ตามนี่ยังไม่เพียงพอสิ่งที่เธออยากได้ยินจริงๆคือข่าวที่ว่านักบุญเซินชานเสียชีวิต พวกเราอยู่ที่นี่ไม่นานนักที่กลุ่มจะลงจอดบนยอดเขาโบราณที่นั่นพวกเขาจะปกปิดร่องรอยและหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจที่ไม่ต้องการ ตอนนี้อย่าเพิ่งกังวลกับเรื่องภายนอกปล่อยให้เขาพักฟื้นอย่าออกไปไหนอีกเลยเฉินยี่เสนอและทุกคนก็เห็นด้วยไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงโลกตะวันตกพวกเขาได้เริ่มพายุรุนแรงที่ทำให้ทุกคนภายในตกใจ